สวัสดีครับพบกับผมเอ็มตองเก้าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมมีพระของหลวงพ่อเกษม เขมโกอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่สวยงามและเข้มขลังอีกหนึ่งรุ่นนะมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ เป็นพระผงสมเด็จขาโต๊ะนะครับหลังแผ่นเงินนะครับเพื่อนๆราคาจับต้องได้นะครับ พุทธคุณล้นเหลือนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จุดจ่ายตังค์อยู่ตรงไหนตำหนิอยู่ตรงไหนมั่งเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ครับผมเรามารับชมพระผง สมเด็จขาโต๊ะกันนะครับหลังแผ่นเงินนะครับวันนี้มาพร้อมกล่องเลยนะครับผม สวยงามนะครับผมให้ดูนะครับ ทำไมถึงเรียกว่าพระสมเด็จขาโต๊ะนะครับ เห็นไหมฮะ ทำไมถึงเรียกว่าสมเด็จขาโต๊ะคือเป็นพระผงเป็นพระสมเด็จนะครับ สังเกตนะฮะ จะนั่งอยู่ในซุ้มนะครับซุ้มเป็นซุ้มแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบ หวายผ่านะฮะเป็นกลมๆผ่าครึ่งนะฮะ จะนั่งบนโต๊ะนะครับเห็นไหมโต๊ะจะมีขาเดียวนะครับ อีกขาจะไม่มีนะครับ เพื่อนเห็นไหมผมจริงๆก็ให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ สมเด็จขาโต๊ะนะครับข้างหลังแผ่นเงินนะครับสังเกตนะฮะ นี่ครับ ข้างหลังแผ่นเงินสวยงามนะครับข้างหลังเป็นดวงยันดวงสำเร็จของหลวงปู่ด้วยนะฮะเป็นเขาเรียกว่ายันดวงสำเร็จใครมีเหรียญรุ่นนี้นะครับ อธิษฐานขออะไรก็จะได้แบบนั้นนะฮะ ผมว่างวดนี้จะอธิษฐานขอเป็นรางวัลที่หนึ่งอยู่เหมือนกันนะฮะ ข้างหลังก็จะเขียนว่า ดวงสำเร็จนะครับหลวงพ่อเกษม เขมโกนะครับเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างเมื่อวันที่30 เมษายนนะครับ2537นะฮะ เห็นไหมครับ ที่สุสานไตรลักษณ์ลำปางนะครับผม เหรียญรุ่นนี้จะสร้างอยู่3เนื้อด้วยกันนะครับ พระผงขาโต๊ะเนื้อทองคำเนี่ยหลังแผ่นทองคำเนี่ยไม่ใช่เนื้อทองคำหลังแผ่นทองคำเนี่ยจะจัดสร้าง999องค์นะครับ ส่วนเนื้อทองแดงจะจัดสร้าง 9,999 องค์ ส่วน องค์ที่ผมถืออยู่เนี่ย จะเป็นแผ่นเงินนะครับจัดสร้างอยู่ 1,999 องค์นะฮะ สร้างน้อยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ อันดับแรกถ้าเพื่อนๆมีพระองค์นี้มาสังเกตนะครับ องค์พระสวยงามนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะฮะถ้า เช่าซื้อหรือว่าดูแบบ ถ้าเราจะเช่าอ่ะ สังเกตองค์พระจะต้องไม่มีรอยบิดเบี้ยวนะครับจะต้องไม่มีรอยบิ่น สังเกตขอบข้างหลังนะครับเห็นไหมฮะเพื่อนๆ ขอบข้างหลังจะต้องไม่มีรอยบิ่น จะต้องไม่มีรอยบิ่นเลยนะครับ เรามาดูมวลสารและลักษณะของพระกันนะครับผม เห็นไหมครับสังเกตมวลสารนะเพื่อนๆองค์นี้มวลสารแน่นมากนะครับ มวลสารของ พระของหลวงปู่นะครับสังเกตองค์พระนะครับ ซุ้มองค์พระเนี่ย เขาเรียกว่ายอดเกศนะจะไม่ชนตรงซุ้มนะเห็นไหมครับซุ้มก็จะเป็นซุ้มผ่าหวายนะเห็นไหมครับเพื่อนๆผ่าครึ่งนะครับ องค์พระสวยงามนะครับ นั่งบนตั่งแล้วก็นั่งบนโต๊ะที่ผมบอกอาขาโต๊ะจะมีอันเดียวนะฮะ จุดสังเกตนะครับ เพื่อนๆเห็นเส้นข้างล่างใต้โต๊ะนี่ไหมครับ เห็นไหมฮะจะมีเส้นอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีเส้นอยู่ตรงนี้นะครับ สังเกตนะฮะ อีกจุดหนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่งเพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับ จะเป็นเส้นบังคับของแม่พิมพ์นะฮะเป็นรอยโค้งเลยนะครับ เห็นชัดเลยตรงนี้ เห็นไหมครับจะเป็นเหลี่ยมๆนะฮะ องค์พระสังเกตนะครับจะเป็นรอยปิ้นๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะจะเป็นรอยปิ้นเพราะว่าพระเขาปั๊มขึ้นมานะครับ จะเป็นรอยปิ้นๆรอบๆเลยนะครับเห็นไหมฮะปิ้นๆตั้งๆนะครับ เห็นไหมฮะ รอบๆองค์นะครับ เดี๋ยวให้ส่องข้างๆให้ดูนะครับ สังเกตมวลสารนะฮะ ข้างหลังนะครับ ข้างหลังเพื่อนๆสังเกตนะครับ ข้างหลังจะต้องมี ใยแมงมุมนะครับ ใยมุมในที่นี้หมายถึงอะไรเดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูนะฮะ เห็นไหมครับ จะต้องมีใยแมงมุมนะฮะเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ จะเป็นเส้นๆทั่วแผ่นเงินเลยนะครับ เดี๋ยวผมชี้ให้ดูว่า หลักๆอยู่ตรงไหน ตีกล้องเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่า ไม่ต้องตีกล้องเพื่อนๆเห็นไหมครับ จะข้างหลังอาจจะต้องเป็นแบบใยแมงมุมเห็นไหมฮะเป็นเส้นๆเส้นๆเส้นๆเห็นไหมครับเป็นเส้นๆแบบนี้ เนี่ยตรงคำว่าสำเร็จเยอะเลยเห็นไหมครับ จะเป็นเส้นเส้นๆแบบนี้ทั่วๆนะฮะตัวหนังสือนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ จะมีเส้นแตกเห็นไหมครับคมๆเห็นไหมครับเพื่อนๆ หลักๆจะต้องมีใยแมงมุมนะครับแบบนี้นะฮะเส้นใยแมงมุมแบบนี้นะครับ ไม่รู้ผมตีกล้องจะเห็นหรือเปล่านะฮะ จะต้องมีเส้นใยแมงมุมแบบนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมครับ ผมกลัวเพื่อนๆจะไม่เห็นนะ เห็นกันไหมครับ ครั้งนี้เขาเรียกว่าเส้นใยแมงมุมนะครับจะต้องมีทั่ว พื้นหลังของแผ่นเงินแผ่นทองแดงแผ่นทองคำมันจะต้องมีนะครับ เห็นไหมฮะ เขาเรียกว่าเส้นใยแมงมุมนะครับ จะต้องมีนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือสังเกตนะฮะจะต้องเป็นฟอนต์แบบนี้เท่านั้นนะครับ เห็นไหมฮะ ในตัวหนังสือเนี่ยจะมีเส้นใยแมงมุมอยู่ด้วยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ ขึ้นเต็มเลยนะครับ สำนักไตรลักษณ์ลำปางอย่างเงี้ยครับเห็นไหมฮะมี เส้นใยแมงมุมขึ้นเต็มเลย ตรงในดวงสำเร็จเหมือนกันครับดวงสำเร็จก็มีใยแมงมุมขึ้นเต็มเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ เส้นแตกตรงหลังยันตรงนี้จะต้องคมๆแบบนี้นะครับ ดูไม่ยากครับเพื่อนๆแค่นี้เพื่อนๆมีอยู่ที่บ้าน ก็ดูได้แล้วนะครับ 90% เหมือนที่ผมบอกนะฮะอันนี้จุดตำแหน่งที่ผมเอาไว้ดูโดยเฉพาะเลยนะครับ ครับผมสำหรับ พระผงสมเด็จขาโต๊ะหลังแผ่นเงินผมเอ็มตองเก้านะครับผิดถูกประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมก่อนปิดไลฟ์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ